Ladies and gentlemen.
เราจะหาเหรียญประจำราศีต่างๆได้อย่างไร ขั้นแรก ต้องหาลิงก์เหรียญราศีที่เพื่อนๆของเรานำมาโพสต์เพื่อให้พวกเรากดเสียก่อน แนะนำให้ขอเข้าร่วมกลุ่มห้องรวมลิงก์เหรียญ 12 ราศี เมื่อเจอลิงก์เหรียญราศีที่เราต้องการแล้วก็ให้ตรวจดูว่าเป็นเพื่อนกับเจ้าของลิงก์นั้นหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เป็นก็กดขอเพิ่มเพื่อนไปค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนกับเจ้าของลิงก์ราศีอยู่แล้วก็ให้ดูว่าลิงก์ที่โพสต์นั้นโพสต์มากี่ชั่วโมงแล้ว อย่าให้เกิน 4 ชั่วโมง เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว ว่าเราเป็นเพื่อนกับเจ้าของลิงก์และลิงก์นั้นโพสต์ไม่เกิน 4 ชั่วโมง ก็กดที่ลิงก์นั้นได้เลยค่ะ กดแล้วรอสักครู่ จะเข้าไปในเกม ถ้าได้เหรียญจะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเราได้รับเหรียญราศี จบแล้วค่ะ สำนักข่าวห้องกิจกรรมรายงาน